สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน AutoThailand เราก็อยู่กันที่บูธซูซูกินะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 นะครับ โดยในปีนี้นะครับทางซูซูกิก็ได้จัดแสดงรถยนต์หลากหลายรุ่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราขอพาไปพบกับคุณวันลบตีเลิกงามนะครับกรรมการบริหารด้านการขายและการตลาดของบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทย
Expand Your Boundary คือคอนเซปต์บูธในครั้งนี้ ซึ่งมีที่มาในการออกแบบจากแบรนด์ซูซูกิ มีรถที่หลากหลายรุ่นที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในแต่ละกลุ่มได้อย่างครบถ้วน และคุ้มค่าทั้งเรื่องราคาและคุณภาพ สำหรับไฮไลท์รถยนต์ที่นำมาให้ชมในครั้งนี้คือ SUZUKI XL7 Multi Dynamic Crossover ขนาด 7 ที่นั่ง สีทูโทนใหม่ และไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งคือ SUZUKI CARRY เรานำมาดัดแปลงเป็นรถบ้าน Motor Home
มาดูไฮไลท์คันแรกนะครับในบูธซูซูกินะครับก็คือ SUZUKI XL7 นะครับที่จะมากับสีใหม่นะครับสไตล์ทูโทนนะครับโดยหลังคาจะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถ รวมถึงกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีดำและที่กระจังหน้านะครับจะเป็นแบบดีไซน์สปอร์ตสีดำผสมโครเมียมเช่นกัน ด้านหน้านะครับยังโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบ LED นะครับที่สามารถปรับองศาไฟต่ำได้ และยังมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับพร้อมไฟตัดหมอกด้านหน้า รวมถึงยังมีการตกแต่งใต้กันชนนะครับด้วยวัสดุสีเงินรอบคันนะครับในส่วนของล้อนะครับจะเป็นอลูมิเนียมอัลลอยนะครับแบบทูโทนขนาด 16 นิ้ว ความเปลี่ยนแปลงหลักๆของ XL7 ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยเปิดราคาเริ่มต้นที่ 789,000 บาท มากันที่ไฮไลท์รุ่นที่ 2 นะครับก็คือ SUZUKI CARRY นะครับรถกระบะบรรทุกอเนกประสงค์ของค่าย Suzuki ซึ่งในทุกปีนะครับทางค่าย Suzuki จะมีการนำมาดัดแปลงเป็นรถประเภทต่างๆนะครับให้เราได้ดูกันสำหรับในครั้งนี้นะครับได้นำ SUZUKI CARRY นะครับมาปรับแต่งเป็นรถ Motor Home หรือรถบ้านนะครับ ซึ่งก็เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับและความนิยมของการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างๆนะครับ รวมถึงยังสามารถปรับเปลี่ยนเป็นธุรกิจ food truck ได้อีกด้วยนะครับสำหรับคันที่นำมาโชว์วันนี้นะครับก็จะเป็นสไตล์ Motor Home นะครับที่จะตกแต่งเน้นงานไม้นะครับที่สามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์หลากหลายฟังก์ชันสำหรับ SUZUKI CARRY นะครับที่ตกแต่งแบบ Motor Home นะครับที่มีความอเนกประสงค์ใช้งานได้หลากหลายคันนี้นะครับ รวมๆแล้วก็จะอยู่ที่ 865,000 บาท นอกจากนี้นะครับยังมีการนำ Suzuki Swift และ Suzuki Celerio นะครับ ที่ได้รับการตกแต่งเป็นแนวคลาสสิกนะครับสวยงามสะดุดตาน่ารักนะครับกับผู้พบเห็นก็มีจัดแสดงไว้ให้ได้เลือกชมกันนะครับรวมถึงรถยนต์รุ่นอื่นๆของ Suzuki นะครับก็นำมาจัดแสดงให้ได้เลือกชมกันอย่างเต็มอิ่ม
ซูซูกิจัดแคมเปญพิเศษชื่อว่าแคมเปญ Suzuki Super Surprise Deal มอบให้ลูกค้าที่จองและรับรถยนต์ซูซูกิทุกท่าน โดยสามารถเลือกรับข้อเสนอพิเศษยกตัวอย่างเช่น รถสวิฟต์ขับฟรี 120 วัน หรือโปรแกรมช่วยผ่อนค่างวด 10 เดือน เดือนละ 4,000 บาท รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาท รวมไปถึงรถซูซูกิรุ่นอื่นๆ เลือกรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง 50,000 บาท หรือดอกเบี้ยพิเศษ 0% นานถึง 48 เดือน อีโคคาร์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,999 บาท ฟรีประกันชั้น 1 ปีแรก บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ระยะเวลา 3 ปี ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดแคมเปญพิเศษของรถแต่ละรุ่นได้ที่บูธรถยนต์ซูซูกิหรือที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศครับ